ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เจ็บหัวเวียนศีรษะกินพาราเซตามอล หัดโกนเขาซะมั่งนะเขาดำเมี่ยมเลย ดำแบบพรีเมียม ดำแบบโกโก้คันเลยทีเดียว เปิดไฟล้างหน้า <laughs> น้ำอันนี้มึงเหรอโอ้ กระตุกแหลก
The fuck you doing, man?
มึงทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
Carver.
คาเฟ่
What are you doing in my apartment?
มึงทำอะไรอยู่ตรงนั้น มัง
Not in your apartment. We're not supposed to be anywhere.
อ้าว
Aren't we
Dead?
เรายังไม่ตายเยี่ยม
That doesn't make any sense. Isaac, you activated the codex. The moon fell. We fell.
What about the alien machine?
ถ้าอยากรู้เนื้อหาก็ไปแปลเอาเองนะครับผมจะไม่
Froze the planet. It pulled the moon out of the sky.
พูดเนื้อหาเพราะผมขี้เกียจแปล ใช้เวลานานมากในการ แปลถ้าแปลถูกๆนะใช้นาน
Technology can do.
มาก
So that's it. We were saved by fucking aliens?
แปลอย่างนี้ไม่ได้
I quit trying to make sense of it all back on the Ishimura.
Come on, this can't be real. What are we supposed to do now?
Well, for starters, get the hell out of here.
And go where? Back to Earth?
Yeah. If we're dead, we can do what we want, right? Right.
มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ Dead Space 3 กับสายฟ้าที่หายไป ถุยไม่ใช่ สวัสดีกันด้วยครับ นี่ก็คือรายการ NotyNew Game Casting อยู่กับผมนานัทคนเดิม
Come on. This is the only way.
ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม Dead Space 3 นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เป็น chapter หลังจากที่เคลียร์กันแล้วนี่เป็น chapter พิเศษที่ เป็น chapter ที่พิเศษมากผมจะเพิ่มความหลอนให้กับชีวิตขึ้นมานิดๆหน่อยๆมั้ง ไม่รู้ว่าเราต้องลองดูว่า <laughs> เพิ่งจะเล่นเหมือนกันนั่นแหละตอนแรกผมกะจะใช้จอยนะแต่ว่า มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ใช้จอยไม่ได้ ผมปรับมันก็ปรับไม่ได้โอ้ผมก็เลยใช้คีย์บอร์ดแม่งเลย เล่นเอากดไงวะลืมนะไม่ได้เล่นนาน ขึ้นมา chapter นี้จะเป็น chapter หลังที่เรา เราเนี่ยไปสู้กับ มอสบอสที่มันชื่อว่าโมมันตุ้ยไม่ใช่ บลัดมูนแล้วก็ไปปิด Codex เพื่อให้ดาวเนี่ยแช่แข็งแล้วก็พวก marker ที่มันมาจากมิติต่างๆเนี่ยออกไปจากดาวดวงนี้แล้วเราเนี่ยก็จะต้อง หายาน หายานที่เราจะกลับโลกประมาณนั้นเพราะว่ายานเราพังเราก็เลยหายานกัน แม่งก็ไอแซคนี่ก็อึดเหลือเกินตกเหวมาก็ไม่ตายโคตรเจ๋งอ่ะ
Are we Necromorphs? Is this what they feel like after the
ไม่รู้ว่าอะไรวะคนเนี้ยมันตายยังไงเหรอ
the enemies?
ตบเกียน ตบเกียน
Could you be any more crazy? Hell no, we are not necromorphs. We killed the thing that makes them. At least we don't have to put up with that shit anymore.
ถึงกับเศร้า
No more moon. No more marker signal. No more necromorphs. At least that's on our side.
Yeah. Now we're just stuck on this godforsaken planet.
อันนี้ผมเล่นในระดับ normal นะครับผมแล้วก็ ไอแซคเนี่ยก็บอกว่าจะพูดทำไมวะไม่มีใครต้องการจะพูดชี้หน้าด่า ใช่ถูกต้องจะพูดทำไม ถุยคนละอย่าง ขอให้สนุก ไป Transformer ก็ภูมิใจเสนอแม่งกิงหลบกิง ไม่จะยิงอะไรนักหนาวะ เอากดอะไรวะอ้าว เฮ้ยวิ่งไงวะเอาอันนี้กิ้ง อ๋ออันนี้วิ่งโอเค โอ้โหไม่ได้เล่นนาน รอ รอรอรอ รอรอ เฮ้ยเอา ดูดไงวะ อ๋อนี่ไงโอ้โหกด F อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่ง อะไรวะเนี่ย จุ้งเลย ถึงกับจุ้ง จะมึงเห็นอะไรอ่ะ เย็ดเคเย็ดโด
Hey, don't freak out.
เอาอะไรดีวะ ชุด
If you find a bench,
เยี่ยมชุดนี้แหละผมใช้ชุดนี้ในการเคลียร์ ก็ต้องใช้ชุดนี้ในการเคลียร์เหมือนกัน เอ้ยจะแปลงร่างไปไอรอนแมนก่อน ตู้เสื้อผ้าอย่างเก่งอ่ะ อย่างเมพอ่ะ โอ้โหไม่ธรรมดา เยี่ยม ยังรอ แต่ขออย่างเดียวก็คือหน้ากากแม่งแม่งใครดีไซน์แบบว่าโอ้ยาวอ่อนมาก แต่ชุดนี้ก็โอเคครับแต่หน้ากากนี่ มันเหมือนหน่วยคอมมานโดอะไรสักอย่างอะคอมมานโดดากอนเก็บ อันนี้ครับผมจะ <laughs> ไม่เล่นแบบ ชิวๆนะผมเล่นโดยการ <laughs> ใช้สูตรเล็กน้อย เพื่อความสนุกสนาน เพราะว่าอะไรมันเล่นง่ายดีครับใช้สูตรอะ ผมใช้โปรแกรม Art Money ในการโกงตังนะผมแค่โกงตังเท่านั้นแหละครับ นอกนั้นแม่งก็โอ้โห ยาก นอกนั้นก็ทำเองเลย โกงตังอย่างเดียวได้อย่างเดียว โปรแกรม Art Money โปรแกรมโกงตังสำหรับพวกเกม แนะนำเลยนะสนับสนุนให้คนไทยโกงตัง เยี่ยม มันบอกให้ไปทางซ้ายเราไปทางขวา แป๊บ เหม็นอะไรวะอู้เยี่ยมพัดลมแดกกูละแดกกู ปืนอะไรดีวะปืนนี้แล้วกัน เอ้า กูกดฮิวเฉยเลย อู้ตกเชี่ยเลยเนี่ยโอ้ โอ้ ทำเหรอเมื่อกี้ทำใคร เปลี่ยนเลย ไอ้เยี่ยมตายตาย ตูม headshot โอ้เห็บหมาด้วยมีเห็บหมา ไม่จบ ยิง ยิงหมดยัง ไม่หมดเหรอยังไม่หมดเหรอ เห็บหมาเห็บหมาซ้ำซ้ำซ้ำกระทืบมันเยี่ยมยังไม่หมด เน็ตกูอืดเลยเน็ตกู 3G มาทีนี่ 2G เลยทีเดียว กระทืบซ้ำ มันไม่สะใจ มันไม่สะใจมันไม่สะใจ มันไม่สะใจ สะใจมันไม่สะใจมันไม่สะใจมันไม่ <laughs> มันไม่สะใจเก็บฮิวคือ reload เก็บ โดโดดีโดโดยหมดครับ เฮ้ยอะไรอ่ะเก็บให้หมด ชึบ มันต้องมีอะไรครับตรงเนี้ยมันต้องมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้ ตรงไหนวะข้างหลังเนี่ยเหรอ ข้างหลัง ตรงไหนอยู่วะพลังงานของมึงอะ โอ้แฮก เอามันแฮกไงวะลืม ชิบหาย เอาแฮกไงวะนี่เหรออู้เยี่ยมมัวถูกด้วยไหนวะเอาอยู่ไหนวะเอาช็อตนิ้วช็อต <laughs> แม่งลืมแฮกไงวะ อยู่ไหนวะ นี่เยี่ยมแฮก แฮกแฮกเยี่ยมแฮก แฮกอยู่ไหนวะจะเยี่ยมแฮก รัดรัวกระซอกกระซอกไส้ กดรออีกแล้ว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 รอกระทืบ ต่อยแม่ง ช้าชักช้า ไป ไป อ่ะจะ เยี่ยม เฮ้ยตรงนี้มีของอะไรวะเนี่ย โอ้กูไม่เอา มาเก็บก็ได้ปะ เก็บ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  เย่เย่ วิ่ง อะไรวะเนี่ย ถ้ากูมาโผดไหนกูเล่น God of War อยู่ป่ะเนี่ย นั่น อะไรวะ เอ้ยไอ้ดำดำนี้คืออะไรวะยิงแม่งก่อนละยิงก่อนเลย ไปละไปแล้วไปแล้วอย่ามาอยู่กับกูอย่ามาอยู่กับกูกิ้งหลบ เยี่ยม อย่ามาอยู่กับกู อะไรนักหนาวะเอากูไปทางไหนวะวน <laughs> แม่งวนเป็นจงกรมเลยเอาไปทางไหนวะ เก็บ ทางนี้เหรอ มันใช่เหรอ เอาไปไหนอ้าวถูกด้วยโอ้โห สรุปกูยังไม่ได้ขึ้นใช่ไหม
The other moons, they're awake.
อะไรเหรอเนี่ย ไอซิดไปหาหมอได้ละ
The others
<laughs> แม่ง โอ้
Then we really have to get to Earth and warn everyone.
ร้อนบ่อยละร้อนบ่อยละไปหาหมอได้ละ
Good.
จิตเวชอะ
Let's hurry the fuck up and find a ship.
รู้จักไหม เก็บ ให้หมดอะอย่ามีอะไรโผล่มาอีกนะไอตัวนี้คุ้นๆเว้ย เก็บให้หมดอะ เต็ม ช่องเต็ม รออีกแล้วรออีกแล้วรออีกแล้ว 3G อ่ะเคยใช้ไหมจักช้า ไม่เคยใช้ 3G กันโอ้ ทางนี้ไปได้ไหมวะ ไปไม่ได้ อุ้ยตัวเหี้ยเลยเนี่ย ยิง ยิง ยิงมาดิ หัวกระจุย เยี่ยมโอ้ย เห็บหมาโอ้โหกู slow motion เลยทีเดียว แม็กเฮ้ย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 โอ้ยวิ่งเลยหลบกิ้ง โอ้โห 3B 3B ซ้ำ อะไรโอ้โหวิ่งกระเด็น หมดยังวะเก็บ เสียดายของ จะ เก็บ เก็บ มีอะไรไหมวะ ตรงนี้ โอ้ยช่างแม่งกูไม่เอาละ ไปทางไหนดีวะ reload ก่อน reload เยี่ยมเก็บ เอาอุ้ยสั่นหิมะถล่ม ทางไหนวะ ทางนี้โอเค เยี่ยม ไป ตึ๊ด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  โอ้โหอะไรวะแสง ไปสู่แสงสว่างตอนนี้ก็ยังไม่มีก้อย อะไรวะนั่นนักหนา โอ้ไปเหรอ โอ้ยเด็กเป็ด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 โอ้หนักเยอะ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  เอาไปแดกเอาไปแดก เยี่ยมยิงยิงเด็กเป็ดอะเด็กเป็ดเด็กเป็ดเด็กเป็ด ยิงยิงคอมท่าเก่า อู้ข้างหลังก็มี กิ้งหลบแบบ infinity โพนาวยิงยิงยิง reload เลยวิ่งวิ่งเยี่ยมหมดแล้วเนาะ ยังไม่หมดอีกอ่ะโอ้มาเรื่อยๆเยี่ยมโอ้ต่อยเหรอต่อยเหรอต่อยเหรอ โอ้ มาหมด หมด แล้วเนาะ แม่ง <laughs> เหนื่อยเงี้ย โอ้ไปเลย เก็บ เก็บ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  ไปไหนวะมันยังไม่หมดอีก ไปกิน สามแม่งโรคจิตวะกูไป เอา ดูด ไหนวะ ตรงนี้โอเคเยี่ยม 3G อ่ะเคยใช้ไหมเคยใช้ 3G โอ้ยรู้สึกว่ามันเร็วกว่า 3G ละ ไป ใครมาบ่นอะไรเฮียเขามี บ่นอะไรจริงจริงเทงแม่งโอ้ยยิงไม่ได้ด้วย เดี๋ยว โคตรอึดอ่ะ ไม่ตาย กูตายละ โอ้ยาอ่อนใช่ไหม อะไรเฮียคัมมิ่งเฮียคัมมิ่งฟังไม่ได้ เยี่ยม เก็บให้หมดอ่ะ กูโดหมด อันล็อก3G เคยใช้ไหมมันใช้ 2G อยู่ได้ 3G อ่ะ โอ้ มันเหนื่อยมากไปตรงนี้ดิ เพื่อมีของอะไรให้กูใช้ได้ เฮ้ยตรงนี้มีกล่อง การโดเป็นสิ่งจำเป็นโดต้องมาก่อน ตรงนี้มันอาจจะมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้ ไม่มีเว้ย อะไรวะ พลังงานหาย เฮ้ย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 โอ้สิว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 ยิงแม่ง หมดยังวะ โอ้วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยิงหลบเลย กดซี slow motion เยี่ยม โจงโอ้ slow ดิ slow ดิ โอ้เหนื่อยนะ กระทืบซ้ำแม่งเอาไม้จิ้มฟันมา เฮ้เฮ้คราวนี้จะมัดจะมวยเก็บเก็บโอ้เก็บไม่ได้ มา ไอหัวสิวมาไม่เป็นไรยิงไม้จิ้มฟันแตก แตกแตกนอกและแตกใน ไอตัวนี้แกโอ้ยวิ่งโอ้ย จับไปกิน ไม้จิ้มฟันมาดิ มา ได้ของเล่นใหม่ละไม้จิ้มฟันกู แทงไม่เก็บ เก็บ เอาเล่นผ่านๆสนุกสนุกพอ รู้สึกว่าเรากูเล่นยิ่งเครียด ดูฉากเชิงนี่นาลังกาดีไงแท้ 3G เคยใช้ไหมใช้ไหมใช้ไหม เฮ้ย ช้าลิฟต์ยังช้าใช้ได้ 2G แป้งไหนวะ เอาประตูไม่เปิดเอาด้านหลังโอ้โง่ดักๆกู อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมียานด้วย สวรรค์มาโปรดเยี่ยม กล่องการโดเป็นสิ่งจำเป็น โด เก็บให้หมดอ่ะเอา reload เก็บ เต็มด้วย ทางนี้ไปได้ไหมวะไม่ได้ ฮั่นก็ไปทางนี้ มันต้องมีอะไรอ่ะเอา ทางนู้นเหรอ เก็บ เอา อะไรเนี่ยลูกศรวนไปวนมา เฮ้ยเสียงอะไรวะ3G อ่ะใช้ไป 3G อ่ะโอ้โหคราวนี้เร็วเริ่มไป 3G แล้ว ทางไหนวะทางนี้เหรอมันโล่งผิดปกติมันต้องมีอะไรแน่นอน เฮ้ยหรือว่ากูหลอนไปเองวะ น่าจะหลอนไปเอง เฮ้ย 3BB บอร์ดแบนอีตีอ่ะจะเอาอีตีอ่ะ 3BB ทีบอร์ดแบนมันต้องมีอะไรสักอย่าง ยานอวกาศ อย่ายิงนะมึงอย่ายิง ยิงนี่มีวิ่ง โอ้ยมีสแปม ไม่ได้กินไม่ได้กินหรอกไม่ได้กิน แน่นพายุด้วยไม่เห็นอะไร ยิงไปก่อน เจอแล้ว ทำอะไร วิ่งเลยเนี่ย ถึงกับวิ่งทางไหนวะทางไหนวะ ทางไหนวะ ทางไหนวะ วิ่งเข้าไปหาแม่ง ไหนวะ เยี่ยม มาฟาร์มดีๆมึงมา มา มันจะแทงได้ไหมเนี่ย เอาท้า 3BB กรงเล็บกูได้กรงเล็บมา 3BB ทีบอร์ดแบน คันเริ่มคันตูดละเกาก่อนเฮ้ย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 เสียงอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไป กูเริ่มระหวาดระแวง ดีเปล่าวะ อุ้ยอยู่หลัง ใช่ไหม โอ้คิดไปเองอุ้ยเสียง มันต้องมีอะที่ไหนวะ 3BB ทีบอร์ดแบน เอา reload ชิบหายละ ยิงเข้าไปมา จะหมัดจะมวยอะไรก็มาหมดแล้วใช่ไหมแทงซ้ำ เป่าปทีบอร์ดแบนอ่ะ อุ้ย โผล่มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียง เอานั้น ทางไหนวะเนี่ยจะบอกให้กูไปเชิญโชคตรงนู้นนี่ก่อน โอ้โหเยี่ยมอุ้ยมันสอยหลังสอยหลังสอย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 จริงไม่เลย ไม่ตายไม่ตาย 3BB บอร์ดแบน ทืบซ้ำเก็บ Reload เริ่มระแวงไปดีกว่า เฮ้ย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 ไหนวะ เยี่ยมตายที่บอดแบนศพ เอา ยิงใส่ตัวเองอีกโอ้ หาดิไป ขึ้นดีกว่า อยู่มากเดี๋ยวตายเอา ขึ้นมากระตุกเลย หรือเปล่าไม่กระตุกดีกว่า ยานไปหมดแล้วมันจะเหลือยานให้กูไหมเนี่ย วิวตรงนี้มันอาจจะมีของ ไม่มีวิ
Crap, there goes another one. We're gonna get stranded down here.
ไป3 ABC บอร์ดแบนอุ๊ยตบทีไฟดับเลย มันยังอุ้ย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 อะไรวะ มันหลอนอะไรดาวเคราะห์งูงิงงูงิง ไป เก็บการโดเป็นสิ่งจำเป็นต้องโดต้องมาก่อน เอาถังขยะไป เปิด เฮ้ยเอา ยิงตัวตายเฉยเลย เฮ้ยอย่ายิงนะเว้ย เอา เฮ้ยมีเชือดด้วย ชดไก่ให้ลิงดู ทำแบบนี้ทำไมเตะไข่เหยียบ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 แม่งกูโรคจิตชิบหายไปดีกว่า เฮ้ยเก็บ ของมีอะไรมั้งวะ โอ้เก็บดีกว่าเอาเบนซ์ เบนซ์ เบนซ์เหมือนเซเว่นมีทุกอย่างที่เราจะขาย ปืนอะไรดีอันนี้ปืนเชี่ยอะไรเนี่ยซื้อมาตอนไหนอะ โอ้ เอากระสุนดีกว่า อันนี้เก็บ กระสุน20โอเค ไป เจียมไป ขวางประตู ทำไมบรรยากาศมันหลอนๆงี้วะ มีปืนใหม่ ไม่บรรยากาศหลอนได้จิตอะ โอเพน 3BB เคยใช้ไหมช้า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 กูกิ้งอัดแม่งตบหน้าเมะ เฮ้ยไอแซดขึ้นมานี่ มันโล่งๆเว้ย มันโล่งๆมีปกติอ่ะไป อู้ยตกอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงอัดหน้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห อืดเลยถึงขั้นอืดหมดยังวะ ยังไม่หมดเหรอยังไม่หมด มาจิ้มฟันนี่แทงแทง หมดยังวะ หรือว่ามันหลอนไปเอง เฮ้ยได้ยินฉันไหม ฉันเพิ่งจะสู้อะไรกันมา
Switch on the big tank down there.
Take down ด้วย โอ้ยมาเจอแบบกูมั่งจะรู้สึก อู้อะไรอยู่เนี่ยอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย 3BBT บอดแบนเหรอ เน็ตเร็วได้ดังใจเปลี่ยนแม็ก มันต้องมีอะไรแน่นอนครับ เก็บ เฮ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยอู้จอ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 เอ้ย มาเรื่อยๆ ยิงอัดหน้าโอ้ย 3BBT บอดแบน ขอหน่อย แทงอัดหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย หมดยังไม่หมดไม่หมดเหรอไม่หมดชา 3BBT บอดแบน ยิงเข้าไปทีมีจุ้งเลยทันที reload ตรงนี้มันต้องมีพลังงาน ตรงไหนวะ มันอาจมีพลังงานอยู่ก็เป็นกูไม่เอาแม่งอ่ะโอ้หิว อาจจะมีอะไรอยู่ก็เป็นได้ไป ขึ้น ตูดนี้นายก็แหลมเหมือนกันทุยไม่ใช่ผมไม่ใช่เกย์ ไป ไอซีดเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บให้หมดอะมีอะไรเก็บกูเก็บหมดอะ โอเค โอ้ยเหนื่อย เฮ้ย ทุบซะหน่อยไม่เปิดอ่ะโอ้ไม่
Oh no, what?
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Shock drive on this thing is out. It's only got impulse.
ต้องเข้าระบบแฮกไม่เกี่ยวอันนี้ผมแปลมั่วผม
Just,
เยี่ยมไอแซคนี้ทำได้ทุกอย่างทั้งแฮก
make it as far as the flotilla.
แฮกฆ่าคนฆ่าเอเลี่ยนสวมชุดเกราะแถมแต่อย่างเดียวก็คือไม่มีแฟนเฮ้ยแฟนมีแล้วนี่หว่า2คนก่อนโอ้ perfect ไปไหน
Dead or alive, what's the word?
ขึ้นนี้ตูดเหม็นทันที ปิดประตูสู่หัวใจแล้วก็ไปกันต่อ ยาน โอ้โหยานแมงโง่ไฮเทคอ่ะ200 ปีที่ผ่านมามึงทำอะไรกันบ้าง ซิงไปดาวมฤตยู สู่ความมึงว้างอันไกลโพ้นมืดดับสนิทคอมอ๋อ save วิ่งแล้ว เยี่ยม
Let's pull in here. Terra Nova? Why? I'm reading one of Unitologist's transponders.
มีดับเครื่อง
It's coming from the cradle.
What happened to the other ship?
แม่งยาน
One from the
2,200 ปีมันยังดีอยู่เหรอโอ้โหโคตรเจ๋งอะ
Scanning for ships that are intact.
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่า
Pretty messed up.
เรามาเจอกัน part หน้าบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันใหม่ บ๊ายบาย